กินปูดูพระจันทร์นะคะ เทศบาเทศกาลกินปูดูพระจันทร์ที่บ้านหินสองก้อนตำบลบ้านใต้อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มองเห็นเกาะสมุยริวๆนะคะ แล้วก็มีก้อนฝนที่เป็น water the weather quick change มัน very quick มาก ๆ เลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงอากาศจากเมื่อกี้นี้มีแดดอยู่เนาะ เห็นริวมะพร้าว ลมพัดยอดไหวๆ อยู่ที่ Sunset Walk ชื่อ บีลิส เป็นบีชคลับ เชิงอนุรักษ์ธรรมชาติของประมงนะคะ โอ้สวัสดีพี่หน่อยเจแปนใช่ไหมนี่ ขอบคุณมาก สวัสดีปีใหม่ค่ะ คอนนิจิวะ ตอนนี้ซันญ่านั่งกินปูดูพระจันทร์เหลือแต่ซากแล้วค่ะ ปูอยู่ในถุงหมดแล้วเรียบร้อยในกระเพาะหมดแล้ว <laughs> มองเห็นเกาะสมุยเรือไลค่ะ พี่หน่อย เดี๋ยวซันญ่าเอาหน้าให้ดูก่อนนะ เห็นไหมคะ <laughs> สวัสดีนะคะ โชคดีปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆวัน จะปีใหม่หรือปีเก่าทุกคนสู้ๆนะคะ ตอนนี้เขาประโคมข่าวเรื่องโอไมครอนมากๆเลย ไม่รู้ไมคงไมคอนไม่สนใจแล้ว ไมเคิลจะจัดการแล้วในเรื่องนี้ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ เห็นแล้วใช่ไหม ก็มีนี่มีเอ่อ
ยำมะดัน
อันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านของปักใต้ ชื่อว่ายำมะดัน ไม่รู้ยำมะดันหรือยำมะม่วงมันเป็นเซตนะคะ
มะดันมะดัน
ใครเนี่ยคำนางอายาดีไซเนอร์สาว ขอบคุณมากนะคะคำนาง ทักทายค่ะ เช่นกันอ่ะดูวิวทะเลไปก่อนนะคะ มองเห็นทะเลวิววิวไกลๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยว sun จะ sunset ด้านด้านฝั่งนี้นะคะ มองเห็นพี่ใส่หมวกเอ่อแก๊ปอยู่เนี่ยค่ะอู้ทักทายสามคนสวัสดีนะคะ ญี่ปุ่นตอนนี้ติดด่านติดอ๋อไม่เป็นไรค่ะหืมน่าจะเข้ามาเลยมาเดี๋ยวพิมพ์ให้ ไม่ต้องกด <laughs> เสียนะน้องเสียน้องเสียสวัสดี วันนี้มีเทศกาลกินปูดูพระจันทร์อยู่ที่บ้านใต้บ้านหินสองก้อนนะ น้องเสียขอบคุณค่ะ หมดแล้วเหลือแต่ซากปูแล้วค่ะ เซตละสี่ร้อยกว่าบาท กิโลหนึ่งมีสี่ห้าตัว ฟัดเรียบไปแล้วค่ะ แค่นั้นเองเดี๋ยวเอาใหม่ รออยู่ สวัสดีสี่คน ขอบคุณมาก น่ารักมากเลย คำนางคุณหน่อย พี่เล็กสวัสดี โอเคค่ะ อันนี้ อ่ะพี่แมวทักทายทักทายน้องเสียหนับหน่อย ทักทายทักทาย โอเค
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้พี่สาวมาจากปทุมธานีมาเยี่ยม อยากกินปูไข่ดองใช่ไหม อันนี้เขามีธนาคารปูม้าค่ะสำหรับเชิงเอ่อท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ แล้วก็ปล่อยปูลงทะเลเนาะปูม้าเป็นธนาคารปูม้าที่เขาจัดครั้งแรกของเกาะพะงันเป็นเจ้าภาพนะคะ มีหลาย มีหลายหน่วยหลายหลายที่เลี้ยงปูอ่ะที่อนุบาลลูกปูเพื่อเอาไปลงทะเลนะคะ เขาบอกว่ามีประมาณห้าร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศไทยเนาะ แต่ที่เกาะพะงันนี่เป็นการจัดงานครั้งแรกพรุ่งนี้มีดนตรี แต่วันนี้เรา ต้องการ discussing ก็เลยมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ ไปแล้วเซตหนึ่งนะคะ พี่แมวที่ตัดเย็บหรือเปล่าใช่ถูกต้อง เห็นไหมน้องเสนาเขาจำได้ เล่าให้เขาฟังอะ พี่แมวเป็นดีไซเนอร์ของนักศึกษามหาวิทยาลัยที่แต่ละคนที่ให้พี่แมวทำงานให้ก็คือเป็นได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งกันหลายหลายรุ่นหลายปีมากๆเลยค่ะ ก็เท่ากับเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งของมหาลัยแถวแถวรังสิตมรังสิต แล้วก็พี่เขาก็ตัดดีไซเนอร์ให้กับกลุ่มที่เป็นพวกกลุ่ม Workpoint ที่เขาเป็นการแสดงของ เอ่อ ช่อง ที่เป็น กิจกรรมของช่องที่เขาสร้างเป็นเอ่อ entertainment เนาะ เห็นไหมคะว่าสมุยฝนตกไปแล้วเรียบร้อยนะเอ้ยน้องเสียหนับคราวหน้านะ ลงเครื่องที่สมุย พี่แมวบอกว่ามันแพงกว่าลงสุราษฎร์ธานีแค่เจ็ดร้อยบาทแต่นั่งเครื่องมาลงสมุยห้าสิบห้านาทีต่อเรืออีกสามสิบนาที ออกออกจากนู่นสิบโมงมาถึงนี่สิบเอ็ดโมงอ่ะไม่หัศจรรย์ไหมล่ะเก่งมากๆเลย เจ๋งๆดีกว่านั่งมาลงที่สุราษฎร์แล้วมันทำให้เราต่อเรือเฟอร์รี่มาอีกตั้งสามชั่วโมงครึ่งแต่ก่อนจะถึงจากสุราษฎร์ธานีสนามบินมาถึงดอนสักก็ชั่วโมงครึ่งแล้วนะรถตู้อ่ะ ได้ยินเสียงน้ำไหมคะ เพราะว่าวันนี้เป็นน้ำทะเลน้ำขึ้นนะคะ ตะกี้มีเรือยอชต์อยู่หายไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ตอนที่เรามาเนาะ นี่ด้านนี้ก็ sunset นะคะ ชื่อมัน sunset ที่ซันญ่าเอามาลงไปในคลิปนั้นเที่ยวหนึ่งแล้ว แต่บ่ายๆหน่อยค่ำๆหน่อยเขาถึงจะมีคน แต่เราจะมากินปูกันก่อน ฝนตกไปเป็นช่องๆไปแล้วค่ะ ฝั่งนู้นคือหาดลิ้นนะคะ มองเห็นภูเขาเล็กๆนั่นน่ะท้ายๆ ที่จัด full moon party แล้วมองเห็นยาวๆตรงตัดๆนั่นคือท่าเรือบ้านใต้ที่สำหรับเวลาคนป่วยแล้วเขาจะเอาเอาเรือ transfer เอ่อ the person หรือว่าพวกกลุ่มคนที่เขาจะไปสมุยอ่ะเขาก็มาลงเรือตรงบ้านใต้นี้ได้นะคะ เป็นท่าเรือเฉพาะกิจเนาะ เป็นเอ่อ submarine ที่มันน่าจะมีเรือจอดด้วยนะคะ แต่ด้านในเนาะ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นลักษณะของเอ่อฝั่งบ้านใต้นะคะ ฝั่งบ้านใต้ เดี๋ยวก่อนดีใครเขียนอะไรมั่งไพวัน โอ้โห สวรรค์ไพวันสวัสดีปีใหม่อ๋อพี่หน่อยบอกว่าจีหนับ เจ๊หนับ <laughs> เรียกเจ๊เลยเหรอคะ <laughs> ไหวจ้านะ น้องไพวันสวัสดีครับ ดีใจมากเลยที่น้องไพวันมา พันพันดีไอยาสวัสดีค่ะ พันพันดีอุ้ยเราไม่เจอกันนานมากแล้วนะนี่ ตั้งแต่สมัยไลฟ์สดสองปีกว่าแล้วมั้งนาอ่าให้ดูหน้าหน่อย วันนี้หน้าสดมากๆเลยนะคะ มาเทศกาลกินปูดูพระจันทร์กับเขานะ โอ้โห ขอบคุณค่ะ นั่งไลฟ์ไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเสียงเพลงจะเข้าไหม น่าจะติดเหลืองหรือเปล่าไม่รู้จ้ะ ถ้าติดเหลืองเดี๋ยวค่อยเข้าไปปิดเสียงเอาเนาะ ก็นั่งคอยอาหารอีกเซตหนึ่ง เพราะว่าสองพี่น้องไม่หุงข้าวกินนะคะ มากินอาหารทะเลนะคะ อ่า ปูเซตหนึ่งสี่ห้าตัวต่อหนึ่งกิโลก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท ถ้าเซตใหญ่มีหมึกสารพัดหมึกเลยนะคะ แต่หมึกตัวนี้ใหญ่มาก โอ้โห กินอย่างกับยางรถยนต์เลย คิดผิดหรือเปล่าไม่รู้ที่สั่งตัวใหญ่ มหัศจรรย์เคี้ยวหนึบๆเลยค่ะ เอ่อ พันพัน พี่คุณพี่พันพันบอกว่า สวัสดีพี่หน่อย ไทยจิน เจแปนนะคะ แล้วก็สวัสดีน้องไพวันด้วยเนาะ ทักทายกันมานะ แล้วก็น้องไพวันทักน้องเสียหนับนะ พี่เฮียหนับว่า สภาพตรงนี้เป็นอย่างนี้ ตรงฝั่งตรงข้ามที่มองเห็นต้นไม้บังอยู่ก็คือเขาจัดธนาคารปูม้านะคะ ตอนค่ำๆเขาจะ ให้เราสามารถปล่อยลูกปูลงทะเลได้นะคะ เขาจะอนุบาลไว้ เขาจะให้ปล่อยลงทุกวันแหละ แต่ว่าใครมาก็โปรดปล่อยฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ แต่ต้องคอยเวลาให้น้ำมันเย็นก่อนเนาะ เขา เขาว่ากันอย่างนั้นนะคะ ตรงนี้เป็นไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งนะคะ ถ้าน้องเสียหนับมาเกาะพะงันต้องแวะนะ ก่อนถึงเลยโค้งตรง เอ่อ ทางเลี้ยวไปหาดลิ้น เอ้ย ไป เอ่อ ท้องในปานตรงขึ้นมาเรื่อยๆนะ เลยโรงพยาบาลกรุงเทพคลินิกมาก่อนหน่อยนึง แล้วก็จะมองเห็นเป็นรูปสับปะรดเขียนว่า เอ่อ Sunset หรือว่า Sunset Walk นะ ก็เข้ามาตรงนี้ได้เลย ไม่ เข้ามาก็สำรวจให้ทั่ว แล้วมันจะมีลานสเก็ต อืม ใช่สิ สเก็ตบอร์ดอะ ไอ้ที่ว่ามันเป็นลูกล้อหมุนๆน่ะ ไม่ใช่สเก็ตตัวอีกอันนึงนะ สเก็ตบอร์ดที่มีล้อสี่อันน่ะ ที่เขาเล่นกันน่ะ เหมือน windsurf อะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ windsurf สเก็ตนั่นแหละ เรียกไม่ถูก ผู้บ่าวทองใบ โอ้ สวัสดี ผู้บ่าวทองใบ thank you นะคะ อ่ะ ให้ดูทะเลดีกว่า ดูทำไมโต๊ะอาหาร อ่า พี่หน่อย ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณน้องเสียหนับ ขอบคุณน้องไพวันนะคะ เดี๋ยว ไฮไลท์ไว้สักนิดนึง เดี๋ยวจะเล่าเรื่องว่าเขาทำไมถึงจัดเทศกาลกินปูดูพระจันทร์เนาะ อ่า พี่เขาไลฟ์สดเมื่อวันนั้นเนาะ ช่องค้นหา search คำว่าธนาคารปูม้าบ้านหินสองก้อน เกาะพะงันนะคะ เข้าไปชมได้เลยว่าพี่เขามีการประชาสัมพันธ์อะไรไว้บ้างในนั้น ทั้งไลฟ์สดด้วย กดติดตามเพจของ ธนาคารปูม้าบ้านหินสองก้อน ตำบลบ้านใต้ อำเภอเกาะพะงันไว้ด้วยนะคะ จะได้มีเพื่อนเวลามาเกาะพะงัน แล้วเขาจะได้แนะนำอาหารพื้นบ้านให้เรากินเนาะ ถามจริงๆว่าเสียงเนี่ยโอเคไหมคะ ไมค์นี่เสียงชัดไหม กดหนึ่งมาให้หน่อย โอ้โห สวัสดีห้าคน มีแปดคนกดแล้วให้ พี่แมวเป็นพัน น้องมีแค่แปดคน ดูสิ นั่งกันตั้งนาน ชัดเจนค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ อู้มีเจ็ดคน มีหกคน <laughs> พี่รู้ไหมว่าน้องเสียหนะพี่แมวขึ้นเมื่อเช้าเนี่ย เป็น TikTok มาเป็น สองพัน สามพัน คนน่ะ แล้วก็เมื่อกี้นี้ขึ้นมาอีก สองพัน กว่า นั่ง <laughs> เขาเก่งกว่าเราอีกอ่ะ TikTok คนติดตามเยอะมากเลยอ่ะ เราไลฟ์สดของ YouTube มีคนมีเพื่อนเรามาเก้าคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ เห็นไหมพี่แมวมันต่างกันเยอะ <laughs> โอ้ สองล้อเดียวดาย สองล้อรักจริง สวัสดีค่ะ สองล้อ นี่มองเห็นเกาะสมุยนะ นั่งเครื่องจาก เอ่อ สุวรรณภูมิลงเกาะสมุย ห้าสิบห้า นาทีนะคะ ดาริง แล้วก็ต่อมาเกาะพะงันอีก สามสิบ นาทีเป็นเรือสปีดโบ๊ทของลมพญานะ ลงที่ท่าเรือท้องศาลา แต่ถ้ามาค่ำหน่อยจะได้มาที่ท่าเรือหาดลิ้นตรงโน้นนะคะ ตรงท้ายๆเห็นภูเขาก้อนเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะ ท้ายนั้นคือหาดลิ้น หาดลิ้นที่เขาสำหรับจัดฟูมูลปาร์ตี้ เอ่อ พี่หน่อยบอกว่า TikTok คนดูเยอะกว่าค่ะ เหรอจริงอะ ซันญ่าไม่ ไม่ถนัดเลยอะ
ไม่ ไม่หรอกมันอันนี้มัน
พี่เขาตื่นเต้น เราก็ตื่นเต้นเหงื่อแตกช่วยเขาเลย
ไม่
โอ้ล
ไม่ปกติมันมีคีนติดตามเยอะ
ล
แต่เราไม่ช่วยเรานั้น
ีมาดามลีเดนมาร์ก ขอบคุณมาก ๆ เลย โอ้โห Are you okay Happy New Year my friend ขอบคุณนะคะ อุ๊ย หายดีหรือยังคะเนี่ย ที่ เออ อาจจะถ้าทักคนผิดขอโทษด้วย ที่ป่วยที่ผ่าสมองใช่ไหมวะ ใช่ไหมเนาะ ถ้าไม่ใช่อีกคนนึงขอโทษด้วยนะ อาจจะทักคนผิดก็ได้เนาะ น้องไพวันผมก็เพิ่งออกจาก TikTok ฮ่าฮ่าเหรอ <chuckles> ติดตามกันไว้นี่ เดี๋ยวเอาของพี่แมวลงให้ดู โอ้โหตลกมากสนุก คนมาสองสามวันคนไม่ถึงสิบนาที ของเรานี่ขึ้นมาจะชั่วโมงแล้วเนี่ย เพิ่งจะมีสิบเอ็ดไลค์เองพี่แมว
You know my neighbor
ไม่ทุกคนคราวหน้าถ้าเห็นซันญ่าขึ้นไลฟ์ไม่ต้องดูโฆษณาหรอกนะ เพราะมันไม่เท่าไหร่หรอก เข้ามาเลยนะคะ น้องน้องแตงสองล้อสองล้อจริงใจกับสองล้อเดียวดายแล้วก็สองล้อรักจริงนี่เป็นคนเดียวกันนะคะ มีหลายช่องมาก ชอบดันนักดัน พี่พันธ์บอกว่าคุณลีสวัสดีครับ คุณสองล้อดีครับ น้อง น้องแตงสองล้อค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลสัตวแพทย์นะคะ เป็นอนุบาลสัตวแพทย์ เป็นอนุบาลเลี้ยงดู เอ่อสัตว์ที่เป็น the pet เป็น pet ของทุกคนอ่ะ ที่เป็นคนกลุ่มชอบเลี้ยงทั้งแมวหมา นั่นแหละ เขาเป็นผู้ช่วยหมอผ่าตัดด้วยเลี้ยงด้วย แล้วก็ดูแลนะคะ สัตวแพทย์อยู่แถวแถวสุขุมวิทสองล้อจริงนะ เขาเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ number ที่ติดเสื้อสีส้มๆ เรียกว่ามอเตอร์ไซค์วินน่ะ นั่นแหละ ถ้าใครอยู่ในกรุงเทพต้องการไปทางไหนด่วนเรียกสองล้อจริงใจได้นะคะ จัดเลยนะคะ แล้วน้องสองล้อจริงใจนี่ปริญญาโทนะคะ <chuckles> ไม่ใช่ ขับมอเตอร์ไซค์นะ รับจ้างนะแต่จบปริญญาโทอ่ะ น้องตีหนับกดหนึ่งนะคะ โอเค ขอบคุณมาก มาแล้วอาหารพื้นบ้าน เดี๋ยวส่องให้ดู มีอะไรบ้างครับน้อง
นะครับ มีปลา มีหมู
มีปลาแล้วก็หมู
ครับ
หมูกะปิ
ปลากะทิ ขอบคุณมากเลย แล้วนี่คืออะไร
แกง
แกงยอดมะพร้าวเหรอ
น่าจะใช่
อ่าใช่
ชัวร์เลย เห็นไหมคะทุกคน อันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านที่เป็นออเดิร์ฟ
เดี๋ยวลองชิมก่อน
อู้เซียเน เซียเน สวัสดี ชิมเลย เซียเนทักตีหนำนะคะ มาสิบสองไลค์ โอ้โห พี่แมวนานมาก <laughs> มีสิบสองคน <laughs> อร่อยไหม
อร่อยมาก
เออ
จืดๆ
อันนี้ของพื้นบ้านจังหวัดที่เขาเฉพาะอำเภอเกาะพะงันนะ อันนี้เรียกว่าเขาบอกว่ายำมะม่วงแต่เราไม่ มันเป็นยำมะดันนะ เกือบหมดแล้ว อันนี้เป็นตัวแนม อันนี้ไม่ต้องส่องนะคะ กินหมดแล้วนะ ขนาดบอกว่าเหมือนยางรถยนต์นะ <laughs> ก็เหลือกุ้งอยู่ตัวเดียวแล้วปูน่ะลงไปอยู่ในถุงแล้วนะคะ ชิมเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วใครบ้างอีก เห็นน้องพี่พันธ์ คุณตีหนับสวัสดีครับนะคะ เซียเนสวัสดีนะคะ น้อง น้องตีหนับทักทุกคนนะคะ ดูน้ำจิ้มเขานะคะ ตอนย่ากินไปสองถ้วยแล้วน้ำจิ้มเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวลองชิมดิ
อันนี้มันเป็นกลิ่นป่า
เหรอ อันนี้ออก จังนะ
นี่อร่อย
ผู้บ่าวทองใบขอบคุณมากๆเลยไพวันสวัสดีขอบคุณนะคะ
อันนี้ต้มกะทิ
ทุกคนมาชิม
อันนั้นหมูกะปิแต่อร่อย
อันนี้ของพื้นบ้านปักใต้นะ หมูกะปิ
แต่แกงอะโอเค รสชาติเข้มข้นมาก
หมูสามชั้นผัดกะปินะ เขากลัวเรากลับไวเขาทำช้าๆให้เราเนาะ เพราะเรามาก่อนเพื่อนกินก่อนเพื่อนเลย
คนอื่นเขากลับหมดแล้ว
อืม วันนี้ที่คอมเมนต์ที่คอมมอนมีลูกค้ากี่คน คอมมอนเช็คเอาท์ไปสอง come in หนึ่งคน แล้วก็มีพี่แมวอีกคน เจ้าของบ้านรวมแล้วสามคน เป็นสาวๆที่มาฝึกโยคะเมื่อเดือนที่แล้ว เขาย้ายออกจากโยคะแล้วก็มานอนด้วย เอ่อ น้องเขามาจาก สวีเดน สวีเดนนะ ยอดมะพร้าวชัวร์เลยอันนี้
ไม่ใช่ ดูให้ดี ไม่ใช่ยอดมะพร้าวนะจ๊ะกะลามะพร้าว
กะลามะพร้าว
ไปดู
จริงอ่ะ
เธอกินมันอันเดียวเนี่ยแล้วเธอจะรู้ ไม่ใช่ยอดมะพร้าว อร่อยมาก อร่อยไหม
อืม หอม
อันนี้ต้องแบบ
วุ้นเส้นขอบคุณมาก ๆ เลย ดีจ้ายาย
เนี่ยเราดู
อืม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 
เนี่ย เนี่ย เหมือนกะลามะพร้าวอ่อนอ่ะ เธออยากกินหลายอันเนี่ย จะกินอันเดียวจะล้ม
อืม ของอ่อนๆน่ะไอ้ที่ยังไม่ทันได้เป็นจาวเนาะ
ใช่กะลามะพร้าว
อืม ขอบคุณน้องวุ้นเส้นนะคะ ขอบคุณพี่พันพันขอบคุณน้องไพวัน
ไม่กินข้าวนะคะ เดี๋ยวอ้วน
โอเค อีกสองสามนาทีก็จะยี่สิบนาทีแล้วอียะอียะ เพื่อนๆ เอาดูดูวิวไปก่อนนะ เดี๋ยวจะหิวแทนเรา ไม่เรียกกินนะคะทุกคน มีความสุขมาก ๆ เลยอะ เพราะว่าวันนี้พี่แมวอะ พอเราเช็คอินเสร็จปุ๊บก็บอกว่า ไป เราจะไปกินปูกันใช่ไหมน้อง ก็มาเลยค่ะ เพราะตั้งใจไว้หลายวันว่าจะมาปล่อยลูกปู
ก็เราจะกินปู
สวัสดีเจ็ดคน มองสมุยไปก่อนนะคะ เห็นฝนตกไหม สวีเดนอยู่ติดเดนมาร์ก เที่ยวเผื่อด้วยนะคะ <laughs> ลี ลีตอนนี้เป็นยังไงมั่งคะ สบายดีหรือ สบายดีหรือเปล่าเนาะ เล่าให้ฟังหน่อยทางนู้นตอนนี้หิมะตกป่ะเนี่ย อืม เดี๋ยวบอกเพื่อนๆว่าถ้าจะมาเกาะพะงันนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันเด๋อดาพะงันมีอะไรดีๆเยอะเลยนะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ฟูมูลปาร์ตี้อย่างเดียวนะคะ มีแบบที่เป็น เที่ยวแบบพื้นๆอย่างเงี้ยเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอชาวบ้านเจ้าของสวน มหาเศรษฐีตัวจริง โหมาเก้าคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ แล้วเดี๋ยวซันญ่าจะแปะลิงก์ การมาเส้นทางการมามีทุกอย่างเลยนะ รถไฟ แล้วก็มีรถ วี ไอ พี ออกของขส ขนส่งอ่ะ แล้วก็มีรถลมพญามาจากถนนข้าวสาร แล้วก็มีของราชา เรือราชาอยู่ที่ถนนแถวบางลำพูเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาด้วยรถไฟลงที่สถานีสุราษฎร์ธานีพุนพินนะคะ แล้วก็ เอ่อลงสนามบินเกาะสมุยนะคะ ถ้าลงสนามบินเกาะสมุย ห้าสิบห้า นาที บวกอีก สามสิบ นาที เป็น เป็นเท่าไหร่แปดสิบกว่านาที ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงเกาะพะงันเลยค่ะ
ฟินมาก
ค่าตั๋วเครื่องบินแพงกว่ากันเจ็ดร้อยบาท แล้วก็เวลาสั้นลง แต่ถ้าออกจากสนามบินสุราษฎร์หรือสนามบินนครศรีธรรมราชจะมาถึงท่าเรือดอนสักประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ต่อลงเรืออีกสองชั่วโมงครึ่งหรือสามชั่วโมงนะคะ ถึงจะถึงเกาะพะงัน ถ้าวันไหนมีคลื่นแรงก็โคลงเคงหน่อย วันไหนไม่มีคลื่นก็สบาย smooth smooth มานะคะ แต่ เอ่อ ไม่ควรจะว่ายน้ำมานะ ไม่แนะนำ <laughs> มองเห็นสมุย เอ่อ ถ้ามาเส้นนี้นะคะ สมุยตรงท้ายนั้นนะคะ เป็นท่าเรือวัดใหญ่นะ แล้วก็ต่อเรือมาที่หาดลิ้นตรงมุมนี้นะคะ เอ่อ มุมนี้ หาดลิ้นมุมนี้ ภูเขาเล็กๆนี่นะ ก็คือ สิบห้า นาที สามสิบ นาทีเหมือนกันนะคะ เป็นชื่อท่าเรือหาดลิ้นควีนนะคะ แต่ถ้าลงที่ท่าเรือบางรักหรือท่าเรืออีกแห่งหนึ่งเป็นท่าเรือของ ที่ขึ้นจากท่าเรือดอนสัก เอ้ยไม่ใช่สิ ท่าเรือท้องศาลาไปที่สมุยหรือสมุยมาที่ท้องศาลาก็จะเป็นท่าเรือพาณิชย์เดิมนะคะ ที่กรมเจ้าท่าเป็นผู้ควบคุมดูแลทุกอย่างเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆมาสิบคน หนูไลฟ์ตั้งนานมีสิบคนของพี่แมวไม่ถึงสิบนาทีมาสองพันคน
มีไปแจ็คไหม
เพื่อนๆสนทนากันได้ อา อาการดีขึ้นแล้วไม่ปวดหัวแล้ว แต่ยังวิ่งไม่ได้ เดนมาร์กภูมิอากาศติดลบเป็น เป็นน้ำแข็งย่อมๆ ก็เห็นพี่สมปองนะคะ สมปอง พี่สมปองนี่เบลเยียมด้วยหรือเปล่านะ ที่อยู่ติดประเทศฝรั่งเศสอะ ไม่แน่ใจนะ แกก็มาถึงเมืองไทยตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะ แกบอกกักตัวหนึ่งคืนแล้วก็กลับไปบ้านจันทบุรีนะ ประมาณนี้เนาะ อ่า น้องไพวันก็ยังอยู่ด้วยอยู่นะ วุ้นเส้นก็ยังอยู่ด้วย ขอบคุณมากๆเลยเนาะ กินปูดูพระจันทร์ค่ะตอนนี้
ตอนนี้พระจันทร์ยังไม่ขึ้น
อืมพระจันทร์ยังไม่ขึ้น นั่งกินปูคอยไปก่อนนะตอนนี้เนาะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องมาแต่ party นะคะ เกาะพะงันน่ะ มีอะไรดีๆเยอะเยอะแยะเลยแหละ หลายมุมมอง แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ถ้าเราชอบตื๊ดๆเราก็เที่ยวกลางคืนเนาะ ไม่กลางคืนก็มีกลุ่มไม่กลางคืนนะคะ กลุ่มเขาเรียก มันมีกลุ่มพวกพี่ๆที่เขาเป็น art น่ะ ที่เรียนจบ art มา artist อ่ะ เอ่อ ฝีมือ artist ก็คือกลุ่มที่มาแบบพื้นๆเหมือนกันนะคะ แต่ใช้ชีวิตคืออยากติดเกาะอยากอยู่เกาะนะคะ เข้าหาดูเพจนะ อยู่เกาะพะงันเนาะ ท่าศาลาท้องศาลาค่ะ น้อง น้องเสียหนับ ท่าศาลาเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีนครศรีธรรมราช สวัสดีสิบคนดูก้อนฝนมันวิ่งไปจากเมื่อกี้นี้เห็นไหม มันไม่มาหาเรา มันไปที่สมุยลงทะเลไปแล้วนู่น ขอให้ลี มาดาม ลีหายไวๆนะคะ หายดีไวๆ จะได้ออกวิ่งได้ จะได้ออกกำลังกายได้เนาะ ชน คนบ้านดอย คนบ้าดอยหรือคนบ้านดอย คนบ้านดอย ชนคนบ้านดอย อยู่ดอยอะไรเนาะ สวัสดีค่ะคุณชน โอ้ ยี่สิบห้านาทีแล้วน้องเสียเนทักคุณชนนะคะ พี่เสียเน เสียเน อีกนิดนึงนะคะ สักสามสิบนาทีแล้วค่อยลง คุยกันกินปูดูพระจันทร์ไปเรื่อยเปื่อย อร่อยไหมอันเนี้ย
อันนั้นน่ะเหรอ มันก็คือมันปลาไง
อืม
ถ้าเป็นคนที่แบบมันไม่ชอบกินปลา
อ๋อ
มันก็จะไปอีกแบบนึง แต่คือไม่มีผักนะ
อ๋อ เหมือนกับว่าเรากินเหมือนกับข้าวต้มกะทิปลาเหมือนกับหลนหลนใช่ไหม
ต้มกะทิปลาอะไรเงี้ยเออ ใช่เหมือนกันแต่อันนี้เขาก็เหมือนใส่กะปิอะ
อ๋อ คือปากใต้เขาต้องขึ้นชื่อว่าก็เคยเอาเคยขึ้นหน้า
อืม
เห็นแล้วอยากไปเกาะพะงันจังเลยนะคะ มาเซ ตอนนี้ช่วงน้ำขึ้นนะคะ เดี๋ยวสักพักนึงน้ำจะลง
หมายถึง
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวคลื่นนี้ก็หยุดแล้วค่ะ เมื่อตอนเรามาที่แรกคลื่นทะเลยังนิ่งอยู่เลย ฝนเพิ่งผ่านไปเนาะ อืม อิ่มแล้วเนี่ยเราจะได้ปล่อยปูไหมเนี่ย
แกง ไม่ กินอันเนี้ย มันจะต้องมันอร่อย มันต้องมีขนมจีน
เพื่อนๆมาอยู่ด้วยตั้งเก้าคนนะ
อืม
เอ่อ น้องสีหนาบลองกดเข้าเพจของธนาคารปูม้า บ้านหินสองก้อนมีภาพปูนะคะ เสิร์ชเข้าไปเลย นิทรรศการของเทศกาลกินปูดูพระจันทร์ แล้วเอามาพิมพ์ให้เพื่อนๆฟัง อ่านหน่อยค่ะ เพื่อนๆคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ลงได้แล้วนะคะ ตอนนี้มันหยุดสตรีมแล้วนะคะ